สวัสดีทุกท่าน คนบ้าเห็ดก็กำลังทำกับข้าวอยู่ ไป เดี๋ยวเราก็จะมาทำหลังคากันต่อนะ เมื่อกี้เพิ่งจะบากเสาเสร็จนะทุกท่าน ทีนี้เราก็จะมาทำหลังคานะทุกท่าน เอาเหล็กพาดนะ เอาเหล็กพาดแล้วก็ใส่หลังคา แต่ว่าเราต้องไปดึงเหล็กฝั่งโน้นนะฮะ เพราะว่าดึงเหล็กฝั่งนี้เนี่ยมันจะตำบ้านพอดี ต้องมาดึงฝั่งนี้มันถึงจะไม่ชนบ้าน เอาเหล็กอันไหนดี อันไหนก็ดีหมดแหละ เอาอันที่หนาสุดนะ เออ โอ้ อันนี้หนามากเลย อ๋อ โอ้ เหล็กหนาทุกท่าน โอ้ พอดีเลยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมาต่อกัน เอาเหล็กกองสามมาต่อ เดี๋ยวเลือกก่อนนะท่าน เลือกเอาอันที่มันหนาสุด มันจะได้ทนแรงกระแทกได้ เผื่อพายุมา เอาดิ ทีนี้ มาเร็วๆ หมามาช่วยแล้ว หมาจะช่วยเหรอกะกะ โอ้ หมาอยากช่วย โอเค สวยงาม ไปหาอะไรมาตอกก่อน โอเค สวยงาม เป็นไงทุกท่าน ความคิดผมยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดใช่ไหม แข็งแรง แบบไม่ต้องตอกตะปู และก็ไม่ต้องเชื่อมเหล็กนะ ต่อกันแบบตรงๆ เนียนๆ เลยนะ เวลาใช้งานก็เอาไปใช้ได้เลย FC ก็จะไม่เชื่อว่ามันแข็งแรงจริงนะ เป็นไงทุกท่าน เป็นไง <laughs> นี่ ผมขึ้นให้ดูเลยนะ เออ อันนี้ไม่ใช่แบบโมเมนต์อะไรนะ ขึ้นให้ดูแบบตรงๆ เลยนะ เห็นไหม แข็งแรงนะทุกท่าน มันจะไม่แข็งแรงได้ไง เหล็กกล่องสี่พี่น้อง เหล็กกล่องสี่มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะกว่าเหล็กกล่องสองหรือว่ากล่องสามนะ ส่วนใหญ่เหล็กกล่องสี่เขาจะไปทำพวกโรงงานนะ เพราะมันหน้ากว้างนะทุกท่าน หน้ากว้างมันรับน้ำหนักได้เยอะ มา ทีนี้เราก็จะมาขึงผ้าใบนะ ขึงผ้าใบเสร็จเราค่อยมาดึงพวกแผ่นหลังคาออก หรือว่าดึงออกก่อนฮะ เออ เดี๋ยวมันจะเปื้อนเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก่อน ขึงผ้าใบก่อน เผื่อฝนตกมา เอาไม่ทัน 4 คูณ 8 โอ้ เราต้องไปขึงผ้าใบตรงโน้นนะทุกท่านเนาะ เราต้องไปขึงตรงโน้นนะ 4 คูณ 8 อ้อ ใหญ่เบ้อเร่อเลย อ้อ เหลือ มันกำไปบืนแล้ว ระหะจำ เออ เดี๋ยวต้องนึงนะ เดี๋ยวตัว มันติดเราอยู่ เอาติดเจอๆ นะ โอเคนะท่าน ได้มาแล้วสองจัว เดี๋ยวจะมาหาทางมัด โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้ที่นี้นะ เดี๋ยวก็จะหาทางนะ มัดเชือกมัดอะไรนะ ดีครับผม